การบริหารและการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ได้วางแผน 5 แนวทางสู่ความสำเร็จ ดังนี้ 1. ผลการปฏิบัติงาน 2. ด้านวิชาการ 3. ด้านงบประมาณ 4. ด้านบุคลากร 5. ด้านการบริหารทั่วไป ผลการปฏิบัติงาน ทันสมัย ง่ายในการเรียน สะดวกในการทำงาน ได้มาตรฐาน และปลอดภัย ทันสมัย นักเรียนสามารถเรียนออนไลน์ได้จากโทรศัพท์มือถือ ด้วยความร่วมมือและการให้บริการจากบริษัท True Move โดยใช้ True V Room และบริการอินเทอร์เน็ตฟรี ง่ายในการเรียน นักเรียนสามารถเรียนออนไลน์ได้จากโทรศัพท์มือถือ เชื่อมต่อด้วยช่องทางต่างๆ สามารถทำให้เข้าถึงการเรียนการสอนได้ง่ายขึ้น สามารถเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก สะดวกในการทำงาน ครูสามารถจัดการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ได้ตามปกติ ทำงานได้ตามปกติเหมือนทุกวัน สอนในทุกชั่วโมง และก็คาบการเรียนการสอน สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ นักเรียนได้เรียนครบทุกรายวิชา ได้มาตรฐาน ครูสามารถจัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้ตามปกติ และทำงานได้ตามปกติทุกวัน โดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไซต์เป็นแบบ on hand และออนไลน์ ปลอดภัย ครูและนักเรียน ปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนเป็น Work from Home และ Learn from Home ด้านวิชาการ กิจกรรมการสอนออนไลน์ได้พัฒนารูปแบบการสอนโดยใช้ Google Classroom และเว็บไซต์การเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น DLTV 2V Room OBEC Channel Project 14 สสวท และแอปพลิเคชัน LINE การพัฒนาการสอนโดยใช้สื่อผ่านโทรศัพท์มือถือของนักเรียนทุกคน ด้านงบประมาณ ผ่านการตรวจสอบงานการเงินและพัสดุ จากกลุ่มตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1 การจัดซื้อจัดจ้างดำเนินการตามระเบียบกระทรวงการคลัง การจัดการงบประมาณรายหัว และทุนการศึกษาดำเนินการตามนโยบายของ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ด้านการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมและพัฒนาการสอน แบบออนไลน์ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ STEM ส่งเสริมการเข้าร่วมอบรมและการศึกษาต่อ ด้านบริหารทั่วไป ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ได้มีการดำเนินการถึงการมีส่วนร่วม ซึ่งให้ความสำคัญกับการปรับปรุง พัฒนา และส่งเสริมหน่วยงานด้านคุณธรรม และความโปร่งใส ได้ดำเนินการประชุมผู้ปกครองนักเรียนเป็นประจำ เพื่อการประสานงานตามความเหมาะสมของภารกิจของงาน